สวัสดีครับ วันนี้ ก็มาอ่านหนังสือก่อนนอนกันสักหน่อยนะครับ หนังสือเล่มนี้ก็ ผมซื้อมาเป็นหนังสือมือสองนะครับ เขาเขียนว่าเป็นหนังสือเกี่ยวกับเหตุการณ์วันลอบสังหารบุคคลสำคัญนะครับ เป็นสำนักพิมพ์ธงสีฟ้านะครับ ค่อนข้างจะเก่านะครับเล่มนี้มีลายเซ็นเจ้าของเก่าด้วยนะครับ ลงลายเซ็นและวันที่ไว้วันที่ 26 เดือน 1 42 นะครับ น่าจะเป็นปี 2542 นะครับ ก็เดี๋ยวผมมาเริ่มอ่านเลยแล้วกันนะครับสำหรับบุคคลท่านแรก ของคืนนี้นะครับ บุคคลท่านแรกที่ได้เขียนไว้ คนนี้เขาชื่อ จองพอลมารานะครับ ด้วยตำแหน่งตอนนั้นก็คือสมาชิกสภาแห่งชาตินะครับ วันเกิดเหตุการณ์ที่ถูกสังหารเนี่ยเขาลงไว้วันที่ 13 กรกฎาคม คศ 1793 นะครับ 1793 ก็ค่อนข้างจะหลายปีมากนะครับ สถานที่ก็จะเป็นกรุงปารีสฝรั่งเศสนะครับ วิธีการที่เขาถูกสังหารก็คือ ถูกแทงด้วยมีดสั้นนะครับ ผู้ลอบสังหารเนี่ย ชื่อเขาคือชาร์ลอต คอเดย์นะครับ โทษหรือการลงทัณฑ์นะครับ ของ คน ลอบสังหารนะครับ คือนายชาร์ลอตเนี่ย ถูกประหารชีวิตด้วยการตัดคอนะครับกิโยตินนะครับ ในวันที่ 17 กรกฎาคม คศ 1793 เดือนนั้นเลยนะครับ เดือนที่สังหารเลย จุดมุ่งหมายในการฆ่านะครับกำจัดสัตว์ร้ายให้พ้นจากฝรั่งเศสนะครับ อันนี้ที่เขาลงไว้นะ ผลกระทบโดยตรงที่ตามมาก็คือความโหดร้ายในยุค แห่งความหวาดกลัวนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูประวัติกันบ้างนะครับ จองพร มารานะครับ หลักฐานที่ปรากฏอยู่ในประวัติศาสตร์ชี้เห็นว่า มาราเป็นบุคคลที่กระหายเลือดทะเยอทะยาน บ้าคลั่งนะครับ โอ้อวดและ ออกจะมีประสาทผิดเพี้ยนนะครับ อันนี้หมายถึงคนโดนสังหารนะครับ เขาเป็นคนเหมือนวิกลจริตนะครับ ทว่าอย่างไรก็ดีเขามีผลต่อการปฏิวัติฝรั่งเศส และผล จาก การนั้น เดี๋ยวนะและผลจากการนั้นมากผู้หนึ่ง เขาเป็น ศูนย์กลางแห่งการปฏิวัติอยู่ช่วงเวลาหนึ่งนะครับ มีวาทศิลป์ที่จับใจสาธารณชนและเมื่อเขาถูกลอบสังหาร มีผู้คนไม่น้อยเลยที่อาศัยโศกเศร้าอะไรโศกเศร้า และถือว่าเขาคือผู้เสียสละเพื่อชาตินะครับ มาราเป็นนักเขียนปากการ้อนแรงนะครับ ความคิดก้าวหน้ารุนแรง งานเขียนของเขาล้วนประกาศสิทธิของมนุษยชน และเรียกร้องให้กษัตริย์อยู่ใต้กฎหมาย ดังนั้นจึงถูกไล่ล่าตัวจนต้องหนีไปอยู่อังกฤษช่วงหนึ่ง ต่อมาเมื่อการปฏิวัติฝรั่งเศสประสบผลสำเร็จ เขาประกาศตัวสนับสนุนรัฐบาลใหม่อย่างเต็มที่ ในไม่ช้าเขาก็ถูกเชิญให้เป็นสมาชิกของกรมการฝ่ายตรวจตรา เพื่อความมั่นคงของประชาคมฝรั่งเศส ในวันที่ 2 กันยา คศ 1793 นะครับ ก็คือปีเดียวกับที่เขาโดนลอบสังหารนะครับ และในวันนั้นเองปฏิบัติการสังหารหมู่เดือนกันยาก็เริ่มขึ้น ในสายตาของนักประวัติศาสตร์ถือว่ามาลาต้องรับผิดชอบกับเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วย เพราะก่อนหน้านั้นในวันที่ 27 พฤษภาคม 1791 เขาเคยเขียนบทความตอนหนึ่งมีความว่า 11 เดือนที่แล้วศีรษะ 500 ร่างต้องถูกตัด และบางทีอีก 500,000 หัวก็จะหลุดลอยออกจากร่างเช่นกันภายในวันสิ้นปีนี้ ฝรั่งเศสจะนองไปด้วยเลือด แต่ถ้าไม่ทำเช่นนี้ฝรั่งเศสก็จะไม่มีเสรี ในวันที่ 19 สิงหาคม คศ 1792 เขาได้กระตุ้นประชาชนให้ลุกขึ้น และทำให้เลือดของคนทรยศหลั่งไหลอีกครา เพราะเป็นทางเดียวเท่านั้นที่จะทำให้เกิดปิตุภูมิของเราปลอดภัย อาจเป็นไปได้ว่าการเขียนเช่นนี้เสมือนราดน้ำมันเข้าไปสู่กองไฟ และเห็นด้วยกับวิธีการสังหารหมู่ฝ่ายตรงข้าม กันยายนโหด ในวันนั้นมีข่าวลือแพร่สะพัดทั่วปารีสว่า นักโทษเชื้อพระวงศ์ในคุก เตรียมพร้อมจะแหกคุก ไปปฏิบัติการแก้แค้นฝ่ายตรงข้าม ดังนั้นการสังหารโหดบรรดานักโทษจึงเกิดขึ้นโดยฉับพลันอีก 3 วันต่อมา ก็คือหมายถึงว่าจัดการตัดไฟแต่ต้นลมเลยนะครับ สังหารพวกโทษก่อนเลย นักโทษประมาณ 900 ถึง 1,600 คนถูกฆ่าตายในห้องคุมขัง หรือไม่ก็บนตะแลงแกงต่อหน้าสาธารณชนโดยไม่มีการไตร่ตรองพิจารณาใดๆทั้งสิ้น มาราได้เข้ามาเป็นสมาชิกสภาแห่งชาติ ซึ่งทำให้ฝรั่งเศสได้ตั้งเป็นสาธารณรัฐสำเร็จในวันที่ 22 กันยา คศ 1792 ในต้นปี 1793 เขาได้สนับสนุนทฤษฎีแห่งลัทธิเผด็จการ และขอให้มีการสำเร็จโทษพระเจ้าหลุยส์ที่ 16 หลังจากพระเจ้าหลุยส์ถูกประหารชีวิต เขาได้ตะโกนก้องณที่ประชุมว่า ในที่สุดข้าพเจ้าเชื่อในสาธารณรัฐแล้ว ทว่าในที่ประชุมสภาแห่งชาติ เขาก็มีศัตรูอยู่คือฝ่ายจีรองแดง ซึ่งเป็นสมาชิกฝ่ายขวา ส่วนเขาเป็นผู้นำร่วมกับโรเบสปีแอร์อยู่ฝ่ายซ้ายในตอนต้น มักจะมีสงครามฝีปากปะทะกันอยู่เสมอ ฝ่ายมาลากล่าวหาฝ่ายจีรองแดงว่าเป็นอุปสรรคใหญ่ต่อความสำเร็จของสาธารณรัฐ ส่วนอีกฝ่ายก็กล่าวหาว่าดังตอง โรเบสปีแอร์และมาลาพยายามสร้างลัทธิเผด็จการ การทะเลาะเบาะแว้งกันยังคงคุกรุ่นเรื่อยมาจนกระทั่งในเดือนกุมภาพันธ์ 1793 ได้เกิดการจลาจลเรื่องอาหารขึ้นที่ปารีส มาลาถูกกล่าวหาว่าเป็นตัวปลุกปั่น ในฤดูใบไม้ผลิ 1793 ฝ่ายจีรองแดงได้รวบรวมผู้สนับสนุน เขียนบทความเรียกร้องให้จับตัวมาลาเข้าคุก โดยกล่าวหาว่ามาลาเป็นผู้เสนอให้มีลัทธิเผด็จการและก่อการฆาตกรรมขึ้น แต่ไร้ผลมาลาพ้นข้อกล่าวหา จากนั้นมาลาก็เริ่มปฏิบัติการแก้แค้นทันที ภายในไม่กี่เดือน ผู้นำฝ่ายจีรองแดงถูกขับไล่ออกนอกประเทศ หรือไม่ก็ถูกลงโทษตัดหัวด้วยข้อหาต่างๆ และนั่นคือผลงานครั้งสุดท้ายของเขา เพราะสุขภาพที่ทรุดโทรมตั้งแต่ปี 1788 ด้วยโรคผิวหนังเรื้อรัง ทำให้เขาต้องเก็บตัวจากผู้คน ซ้ำในปี 1793 ก็เริ่มมีอาการโรคปอดอีก และทางเดียวที่มาลาจะบรรเทาจากความเจ็บปวดประดาก็คือ แช่น้ำอุ่นในอ่างทองแดง ซึ่งสร้างเป็นพิเศษสำหรับเขา โดยทำเป็นรูปรองเท้ามีแผ่นกระดานพาดสำหรับเขียนหนังสือได้ ในช่วงนั้นเอง มารีแอน ชาร์ลอต คอเด แห่งอาร์มอง สาวน้อยวัย 24 ซึ่งอยู่ในเมืองคาน แคว้นนอร์มังดี ได้คิดวางแผนฆ่ามาลา สาเหตุก็เนื่องมาจากว่าหลังจากที่ถูกขับไล่ออกจากสภา ผู้นำฝ่ายจีรองแดง 2-3 คนได้หลบหนีไปอยู่ในนอร์มังดี ณ ที่นั้นพวกเขาได้จัดให้มีการพบปะประชุมกัน ซึ่งในที่ประชุมก็ได้สาบานว่าจะแก้แค้นศัตรูที่ขับไล่พวกเขาให้จงได้ ชาร์ลอตได้เข้าร่วมในการประชุมหลายครั้งหลายคราจึงเกิดประทับใจในถ้อยคำของจานปีแอร์ บริโซ ซึ่งจุดประกายให้เธอคิดกำจัดมาลา บริโซได้กล่าวในที่ประชุมครั้งหนึ่งว่า สัตว์ร้ายตนนั้น หมายถึงมาลา ไร้จิตใจเลือดเย็นและอำมหิตยิ่งนัก ศีรษะ300,000 หัวต้องสังเวยให้ก่อนที่เสรีภาพจะมีขึ้น และมันจะต้องเกิดขึ้นอีกจนกว่ามาลาผู้มีจิตวิญญาณนองเลือด และหยาบช้าไร้มนุษยธรรมจะตายไป ชาลอตได้จดหมายแนะนำตัวจากบาบาลู หนึ่งในพวกจีรองแดงที่ลี้ภัย ต่อสภา เธอได้ขึ้นรถไฟไปปารีสทันทีในวันที่ 9 กรกฎาคม ปีค.ศ. 1793 และวางแผนลอบสังหารมารา ณ ที่ประชุมด้วย 2 วันต่อมา เธอถึงปารีสและได้หาซื้อมีดหั่นอาหารมื้อค่ำคมกริบ ราคา 2 ฟรังก์เพื่อใช้ในการฆ่าอีกด้วย เช้าวันรุ่งขึ้น เธอนำจดหมายแนะนำตัวและตรงไปยังสภา แต่ไม่พบมารา เพราะช่วงนั้นด้วยวัย 50 มาราได้ ลดละวางตัวเอง ด้วยรู้แก่ใจว่าการปฏิวัติควรจะสานต่อโดยคนหนุ่ม นอกจากนั้นโรคภัยยังคุกคามทำให้เขาต้องแช่ตัวในอ่างน้ำเสมอ ชาลอตจึงเขียนจดหมายถึง มารา ขอพบที่บ้านโดยอ้างว่าชื่นชมในตัวมารามาก และใคร่ขอเรียนรู้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในสาธารณรัฐ แต่ก็ถูกปฏิเสธ ชาลอตยังไม่ละความพยายาม จึงเขียนจดหมายอีกเป็นหนที่สอง คราวนี้ ใจความในจดหมายเข้มข้นขึ้นกว่าเก่า โดยอ้างว่าเธอเป็นเหยื่อของการวางแผนปฏิวัติซ้อนของพวกจีรองแดง และมีความลับ พร้อมทั้งรายชื่อของฝ่ายจีรองแดงที่เธออยากจะเปิดเผยต่อมารา ทว่าจดหมายของเธอก็ถูกปฏิเสธอีกครา ในวันที่ 13 ตุลาคม ชาลอตจึงตัดสินใจบุกไปหามาราถึงบ้าน เธอแต่งตัวอย่างรัดกุม พร้อมทั้งซ่อนมีดไว้อย่างมิดชิด รวมทั้งเอกสารซึ่งเธอเขียนไว้โดยจ่าหน้าให้แก่ชาวฝรั่งเศส ซึ่งมีใจความบ่งบอกสาเหตุที่ทำให้เธอต้องฆ่ามารา จากหลักฐานของโรลองมา บก.หนังสือพิมพ์ของรัฐ ซึ่งมารายังคงลงบทความอยู่ ได้รายงานว่า เพราะเขาทำงานอยู่อีกห้องหนึ่งในอพาร์ตเมนต์ของมารา พร้อมกับน้องสาวของเขา ขณะชาลอตลงมือทำการสังหาร ในตอนนั้นมีความว่า เธอลงจากรถและขอพบ พลเมืองชายมารา เธอถือพัดอยู่ในมือ ผู้ดูแลตึกบอกว่าไม่สะดวกที่จะให้เข้าพบได้ แต่เธอบอกว่านี่เป็นครั้งที่3แล้วที่เธอขอพบ พลเมืองหญิงมาลา น้องสาว จึงเข้าไปถามพี่ชายว่าจะยินยอมหรือไม่ และพลเมืองมาลาก็ยินยอม มาราต้อนรับอย่างเย็นชา แต่ในไม่ช้าก็สนใจในสิ่งที่เธอบอก ชาลอตรายงานว่ามีผู้วางแผนโค่นล้มสาธารณรัฐอยู่ในเมืองคาน พร้อมกับเริ่มอ่านรายชื่อ เช่น บาบาลู เปปิตอง อองรูเอ มาราหยิบปากกาจดรายชื่อไว้พร้อมกล่าวว่า ในไม่ช้าพวกนี้ถูกตัดหัวแน่ ในช่วงนั้นเอง ชาลอตก็ยืนขึ้น ชักมีดออกมาจากอกเสื้อ และจ้วงแทงไปที่อกของมาราอย่างสุดแรงเกิด ทะลุปอดด้านซ้าย เขาล้มพับกรีดร้องเรียกเมียรักของเขา ซิโมน อีวอร์ด ว่าช่วยฉันด้วยที่รัก ซิโมนรีบวิ่งถลาเข้าไปในห้อง ใช้มือกดบาดแผลไว้มิให้เลือดไหล แต่สายไปเสียแล้ว เลือดไหลไม่หยุด และมาราก็ตายคาที่ ส่วนชาลอตหยิบพัดขึ้นมาถืออย่างใจเย็นและเดินออกไปจากห้อง แต่โรลองมาฉวยเก้าอี้ทุบเธอจนกองลงไปกับพื้น ชาลอตพยายามลุกขึ้นยืน แต่โรลองก็จับเธอเหวี่ยงลงไปกองกับพื้นอีก เธอร้องว่าฉันไม่แคร์ ฉันทำงานเสร็จสิ้นแล้ว สัตว์ร้ายได้จบชีวิตของมันแล้ว ครั้งหนึ่งมาราเคยกล่าวกับโรเบสปีแอร์ว่าข้าพเจ้าคือความโกรธของประชาชนและนี่ คือเหตุผลว่าทำไมพวกเขาจึงฟังและเชื่อในตัวของข้าพเจ้า และบัดนี้ความโกรธได้ปะทุขึ้นแล้ว ชาลอตถูกไต่สวนและถูกตัดสินประหารชีวิตด้วยการตัดหัวภายใน 9 วันหลังจากลงมือสังหารมารา <coughs> ผลแห่งการกระทำของเธอกลายเป็นว่ามาราคือผู้เสียสละเพื่อชาติ พิธีศพของเขารัฐเป็นผู้จัดการให้ และมีผู้ร่วมงานเป็นพันๆ มีการปั้นรูปครึ่งตัวของเขามากมาย และรูปหนึ่งได้ตั้งไว้ในที่ประชุมสภาแห่งชาติ จาร์ก หลุยส์ เดวิด จิตรกรชื่อดังก็ได้วาดภาพเหตุการณ์ลอบสังหารของเขาไว้ <coughs> บรรดาถนนหนทาง ตึกรามบ้านช่อง และเมืองอีก 37 แห่งได้เปลี่ยนชื่อตามมารา เช่น ย่านมองมาก็กลายชื่อมาเป็นมองมารา เป็นต้น มีการแต่งกวีนิพนธ์และเพลงสดุดีของเขาอย่างมากมายเช่นกัน เขาถูกเปรียบเสมือนพระเยซูผู้ไถ่บาป อังคารของเขาถูกฝังไว้ในแพนเทอองอันทรงเกียรติ และยุคนั้นก็กลายเป็นยุคแห่งความหวาดผวาและการนองเลือดทันที เพราะหลังจากนั้นมีข่าวลือว่าการลอบสังหารนี้เป็นเพียงครั้งแรกในการ ในแผนการของฝ่ายศัตรูเท่านั้น ซึ่งยังความโกรธแค้นให้กับประชาชนเป็นอย่างมาก ความเข้มงวดในการปกครองจึงเพิ่มพูนขึ้นอีก และกลายเป็นว่าผลพวงแห่งการตายของมาลากลับมีผลกระทบ ในทางเลวร้ายอย่างที่เจ้าตัวอาจไม่คาดคิดมาก่อน ก็จบไป สำหรับหนึ่งบุคคลสำคัญที่ <coughs> ถูกฆาตกรรมนะครับ ฌอง-ปอล มารานะครับ อันนี้ก็ เพิ่งรู้จักเหมือนกันกับชื่อนี้นะครับ ยังไงเดี๋ยว คืนพรุ่งนี้จะมาอ่านต่อสำหรับ บุคคลสำคัญคนถัดไปนะครับ ในหนังสือเล่มนี้ก็คือประธานาธิบดีอับราฮัมลินคอล์นนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวคืนพรุ่งนี้ว่ากันนะครับ